ดร.ทองเปลวกองจันทร์ ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยภายหลังเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ผ่านระบบทางไกลออนไลน์แอปพลิเคชัน Zoom ณ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ว่าการเปิดรับสมัครเกษตรกรและจ้างแรงงานเกษตรทฤษฎีใหม่ระดับตำบลในพื้นที่เป้าหมาย สี่พันเก้า ตำบลเกษตรกรเป้าหมาย สามหมื่นสองพัน รายมีเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการจำนวน สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รายแบ่งเป็นเกษตรกรทั่วไป สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม รายเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการส่งเสริมเกษตรทฤษฎีใหม่ ห้า ประสาน สืบสานเกษตรทฤษฎีใหม่ถวายในหลวงจำนวน หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสี่ รายและมีการจ้างแรงงานเกษตรทฤษฎีใหม่ระดับตำบลจำนวน หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รายจากเป้าหมาย หนึ่งหมื่นหกพัน รายการขับเคลื่อนโครงการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่มีความคืบหน้าผลการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง การจัดทำคู่มือการปฏิบัติงานจำนวน ห้าหมื่น เล่มและได้ดำเนินการจัดส่งทั้งหมดแล้ว สอง ได้มีการดำเนินการเช่าใช้พื้นที่การดำเนินการระบบสารสนเทศและเชื่อมโยงข้อมูลกับหน่วยงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อสนับสนุนโครงการ หนึ่ง ตำบล สาม การจัดฝึกอบรมเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการในกระบวนการเรียนรู้เวทีที่หนึ่งดำเนินการแล้วเสร็จ หก จังหวัดอยู่ระหว่างการดำเนินการ หกสิบห้า จังหวัด สี่การขุดสระเก็บกักน้ำให้เกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการ สามหมื่นสองพัน แปลงขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างขุดสระเก็บกักน้ำรอบแรกให้แก่เกษตรกรจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ราย